<laughs> ทำอะไรกันน่ะให้ช่วยไหมเขาน่าจะลงดันกันนะครับผมฮะให้ช่วยไหม คนไทยเนี่ยพวกนี้ผมดูแชทนะครับถ้าเกิดนายเป็นคนไทยเราช่วยได้นะเรามีผลพระเราช่วยดันโอเคคุณผู้ชมครับผมจัดไปฮะเราไปช่วยเขาหน่อยกันแล้วกันซึ่งวันนี้เออผมกะจะมาทำดาบด้วยแหละผู้ชมฮะเพราะว่าเรายังล่าไปได้แค่ สามสี่ ตัวเองนะครับผมผู้ชมแต่กว่าจะครบก็คือมันตั้งสามสิบแม้หรือห้าตัวผมก็ไม่รู้นะผมแล้วนี่มันเหลืออะไรเนี่ยผู้ชม คน ไม่รู้เหมือนกันนะผมผลความมืดไหมผมก็อ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะผมไปดูบอสกันจริงๆแล้วหลักๆก็คือวันนี้ผมกะจะมาฟาร์มในส่วนของเออ mastery หมัดมังกรให้ครบสี่ร้อยด้วยตอนนี้มันยังสามร้อยกว่าอยู่เลยนะครับผมก็จริงๆเราไม่ต้องฟาร์มอีกหลายอย่างเลยครับผมมาฟาร์ม mastery ในส่วนของเออหอกสายฟ้าก็ยังไม่ครบครับผมฮะเพื่อใช้ในการ พี วี พี แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยัง พี วี พี ไม่เป็นนะครับผมผู้ชมแม่งกูเล่นมาขนาดนี้แล้วกูยัง พี วี พี ไม่ชนะใครเลยโคตร sad นะครับผมไปหลังจากนั้นเราก็ช่วยเหล่ามิตรสหายคนไทยลง dungeon นะครับผมผู้ชมครับผมเพื่อที่จะปลูกผล awake เราไปดู step บอสกันเลยแล้วกันนะครับผม ไปดูบอสนะครับผม อุ๊ยมันคือผลอะไรอะความมืดไหม awake ผลความมืดไหมผู้ชมหรือว่าผลทรายวะผมก็ไม่รู้ว่ามันมีคนใช้ผลทรายด้วยนะครับผมเฮ้ยความมืดใช่ไหมความมืดนะครับผมผู้ชมฮะหรือว่าผลเงาวะผู้ชมฮะมันมีผลเงาไหมน่าจะความมืดแหละผู้ชมดูจาก skill การใช้นะครับผมผู้ชมฮะ โอ้โหผู้ชมครับผมอยากไปทำผลพระให้มันเอาไว้ครบทุก skill จังผู้ชมเห็นว่าผลความมืดของหนวดดำถ้าเกิดไป combo ดีๆมันโหดมากเลยใช่ไหมฮะแบบพวกสายดงสายดาบอะไรเงี้ยมันดูดมันอะไรได้นะครับผมอีกอย่างนึงคือมัน slow มัน stun ได้ใช่ไหมอ่าน่ารอเหมือนกันแต่ว่าเราต้องฝึกอีกเยอะเพราะเราไม่เคย พี วี พี นะครับผมอุ้ยเห็นไหมผู้ชมเขามา combo กันนะผมระหว่างเออผลความมืดกับไอ้เผ่านะผู้ชมเผ่าที่มันเออเผ่าไซบอร์กที่มันสามารถมี damage ได้นะครับผมและที่เปล่าๆอยู่นี่ไม่ใช่ผลทรายเหรอครับผมฮะกูงงไปหมดแล้วตกลงมาทำเอาไว้ผลอะไรกันแน่วะเรียบร้อยยังไงตายที่เถอะพี่ขอละเรียบร้อยครับผมเราต้องมาเก็บไอ้ไอ้เงินเนี่ยเงินม่วงครับผมเพราะว่าเราใช้งบในการเออทำของต่างๆเยอะนะครับผมต้องมานั่งไล่เก็บใหม่นะฮะ เหลือสามตัวกูดูทรงแล้ววันนี้น่าจะไม่น่าครบนะครับผมผู้ชมฮะแล้วเราก็ไปเจอเทคนิคแปลกๆมานะครับผมฮาวทำไงเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายไว้แต่ว่าเขาแบบเออ ตีลังกาขึ้นข้างบนตรงนี้ผู้ชมครับผมฮะเว้ย ดูดิทำไงวะสอนหน่อยดูนะครับผมไม่รู้ใครแต่หาไปดูครับผมปุ๊บปุ๊บ <laughs> ตีลังกาหมุนเมื่อกี้มาตีลังกาแบบนี้มันขึ้นข้างบนเลยนะครับผม ฮาวทำไงอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองดูมั่งนะครับผมผู้ชมครับเมื่อกี้เขาเปิดเผ่ามิงแล้วก็พุ่งไปใช่ไหมฟุบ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 ปุ๊บไม่เห็นได้เลยอ่ะลองดูใหม่นะครับผมปุ๊บปุ๊บเว้ย ทะลุมาตรงนี้ได้เลยเหรอยังกัดสลาเศษสามส่วนสี่ในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยอ๋อมันเป็นทางลับนะครับผมผู้ชมฮะอ๋อเหมือนเขาจะสอนเราหรือเปล่าว่ามันสามารถทะลุได้นะครับผมผู้ชมฮะเอาว่า เดี๋ยวแม่ผู้ชมมันสามารถทะลุได้กูจะจำไว้นี่กูเพิ่งรู้ว่าเนี่ยมันจะทะลุมาท่าเรือเลยนะครับผมใช้ได้ว่ะตรงนี้ถือว่าดีครับผมฮะได้รู้เทคนิคโดยบังเอิญไปรับ quest กัน ใช่ กูรับ quest อยู่ก็ยังจะเจออีกมาดิมาดิมาดิกลัวตายกลัวตายผลมังกรผลมังกรอย่างนั้นเหรอผลมังกรอย่างนั้นเหรอฮะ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 อุ้ยมีคนมาช่วยเราผู้ชมครับผมพระช่วยฉันด้วย ดูผู้ชมดูดูการสแปมนี้สแปมโคตรโหดสแปมโคตรโหดนะครับผมแล้วกูจะตายเรียบร้อยตายช่างมันครับผมทำ quest ดีกว่าครับผมเราไปเกาะไฮด้ากันนะครับผมแล้วเราก็ไปล่าบอส elite ต่อครับผมปรากฏว่ามีในส่วนของของ drop เช่นกันนะฮะมาครับผมใกล้ตายดูดิอะไร drop โอเคครับผมบาเดน่าอะไรสักอย่างนะฮะอ่ะ โว้ยผ้าพันคอครับผมเท่ว่ะแต่ไม่รู้บวกอะไรนะครับผมฮะเออเป็นของล่าค่าหัวนะครับผมฮะบวกเหมือนกันเลยนะครับผมผู้ชมดีแหละถ้าเกิดเป็นสายล่าค่าหัวแต่ว่านะครับผมฮะเราต้องใช้คาตาคุริเพราะว่าเออเราจะมองไกลได้นะครับผมผู้ชมเพื่อที่จะเออมองหาบอสได้นะครับผมเร็วของก็ drop อีกแล้วนะครับผม drop อีกแล้วเลย ของ drop ทุกตัวเลยประเดี๋ยวผู้ชมครับผมฮะรู้สึกรอบนี้จะเป็นผ้าคลุมสีเขียวนะครับผมผู้ชม โอเคครับผมได้ผ้าคลุมสีเขียวมาครับผมซึ่งรอบก่อนเป็นผ้าคลุมสีแดงเนาะอ่ะบวกเหมือนกันเด๊ะๆนะครับผมผู้ชมฮะและในระหว่างรอบอส elite เกิดก็มีแวะไปตีเจ้าบ้างครับผมฮะชีวิตการรอบอสเกิดที่แบบโคตรจะว่างเหมือนคนไม่มีอะไรทำก็ว่าได้นะครับผมผู้ชมแม้มันจะได้แค่ติดเดียวก็เอาวะปั๊บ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  drop อีกแล้วอุ้ยรอบนี้สีดำสีดำคือสวยแน่นอนมันคุมหนวดหนวดดำแน่นอนใช่ไหมโว้สีดำแบบนี้ครับผมโอ้สีแดงสีแดงสวยกว่านะครับผมผมว่าเออสีแดงสวยกว่าเนาะและหลังจากนั้นเซนเซก็มาขอความช่วยเหลือเรานะครับผมช่วยหน่อยจะทะเลสั่นไหว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรอะคืออะไรเดี๋ยวถามก่อนนะครับผมที่ไหนผู้ชมฮะมันคืออะไรอะทะเลสั่นไหวเนี่ย เออเสียงแบบนี้ <laughs> กูรู้แล้วจะทะเลใช่ไหมมาถึงทะเลหรือเปล่านะครับผมไปดูกันนะผมว่าทะเลสั่นไหวนี่โอ้ยคนโคตรเยอะ นี่เออนี่คือทะเลสั่นไหวจะทะเลฝูงทะเลนะครับผมโอเคกูไปใช่แล้วแล้วผมทะเลสั่นไหวที่ว่าก็คือฝูงเจ้าทะเลคลั่งนะครับผมฮะที่มีถึงสามตัวกันเลยทีเดียวนะผมฮะหากเซนเซไม่ไหวงั้นแปลว่ามันต้องใช้การลุมหลายคนอย่างแน่นอนครับผมแถมฝนยังตกด้วยนะครับผมฮะซึ่งของที่ drop ได้จากทะเลพวกนี้ก็เหมือนเดิมครับผมฮะเป็น fragment เหมือนเดิมนั่นเองฮะรวมไปถึงเรื่องอะไรพวกนี้เนาะตายไปซะโอเคครับผมเหมือนจะเป็นตัวละสองร้อยห้าสิบใช่ไหมผู้ชมฮะเอาว่า คนโคตรเยอะผู้ชมคนโคตรเยอะแล้วกูตีแล้วกูตีตีมั่วเน้นเก็บเงินนะครับผม <laughs> เน้นเก็บเงินตายไปซะตายไปซะเอาตัวนี้เราไม่ได้ครับผม damage ไม่ถึงฮะไปผู้ชม <laughs> กลับไปฟาร์มต่อนะฮะและหลังจากนั้นบอส elite ก็เกิดก็ไปตีบอส elite แบบสวงงอมกันต่อนั่นเองครับผมผู้ชมฮะและด้วยความสงสัยก็คือผมงงว่าพวกนี้มันล่าเจ้าทะเลกันทำไมนะครับผมฮะหรือว่ามีของ drop อะไรหรือเปล่าก็เลยไปถามดูครับผมฮะเพื่อความแน่ใจเผื่อเราพลาดอะไรไปนั่นเองนะครับผมมาคือเรือเซนเซนี่แหละครับผมฮะลองถามดูดิ โอเคครับผมดูเหมือนว่าพวกพวกนี้เป็นพวกเออนักล่าเจ้าทะเลกันนะครับผมฮะอ่ะเผื่อเราจะได้รู้เหตุผลนะครับผมผู้ชมอ๋อ เก็บตังค์ไว้ทำดาบนะครับผมโอเคกู get แล้วแปลว่ารออัปเดตใช่ไหมอัปเดตหน้าโอเคไม่รู้ว่ามาวันไหนแต่ว่าถ้าเกิดลงคลิปนี้คิดว่าอัปเดตจะมาแล้วนะครับผมโอเคเรารู้เหตุผลแล้วงั้นเรา <laughs> ไปนะครับผมฮะกลับไปฟาร์มต่อดีกว่าเดี๋ยวเออถ้าเกิดไม่พอเราค่อยเติมเอาละกันนะสำหรับเออ fragment เนาะซึ่งไม่รู้ว่าอัปเดตหน้านั้นกูจะได้ดาบสองดาบแล้วหรือยังนะผม fragment ก็ไม่แพงนะถ้าเกิดเทียบกับ gem ในเกม Kinglegacy นะผู้ชมไปครับผมไปเฝ้าในส่วนของเออ quest โอ quest ต่ออุ้ยอุ้ย <laughs> อุ้ย <laughs> มึงสะดุดง่ายจังว่าเกมนี้ <laughs> คุณผู้ชมเห็นไหมนั่นคือกองเรือล่าเจ้านะครับผมผู้ชมฮะดูดิกี่ลำครับผมยังกับพันธมิตรโจรสลัดผู้ชมฮะกี่ลำวะนะ <laughs> มันล่าเจ้ากันโอ้โหผู้ชมน่าไปร่วมแจมมากแต่ว่าเรามีภารกิจอื่นนะครับผมฮะแล้วหลังจากนั้นก็มีผู้บุกปราสาทมาครับผมฮะเราก็ร่วมกันปราบกับพวกบุกปราสาทครับผมกับเหล่าพันธมิตรโจรสลัดล่าเรือครับผมที่สำคัญเลยก็คือนานๆทีจะได้เห็นผู้ใช้ผลสายฟ้านั่นเองครับผมฮะตอนนี้กูโดนโจมตีโดยเซนเซกูเอง <laughs> โอเคครับผมรอบนี้ไม่ได้ผลนะฮะไม่เป็นไรผู้ชมฮะ ไปผู้ชมเราไปล่าเจ้ารอเทนแล้วกันนะครับผมเฮ้ย ผู้ชมครับเออเซนเซเอาผลน้ำแข็งมาให้เอ้ยเราเพิ่งเสียผลน้ำแข็งไปเมื่อคลิปที่แล้วเองนะครับผมตอนนี้เราได้กลับมาเร็วอ่ะผู้ชมครับผมผมบอกแล้วว่าผลไหนที่ผมเสียไปนั้นมันย่อมกลับมาไว้เสมอนะครับผมฮะดียกเว้นผลแมกมาใน Kinglegacy ก็จะได้คือสูงงอมในระหว่างที่เรากำลังล่าบอสอยู่นะครับผมผู้ชมฮะไปเจอของแปลกๆบางอย่างเดี๋ยว <laughs> อะไรนะ <laughs> อะไรนะนะ กล้วยเหรอ ผลไม้ปีศาจเด้อไม่น่าใช่ครับผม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 เออนั่นไม่ไม่ใช่จริงด้วยผู้ชมฮะกินได้ไหม กินไม่ได้กินไม่ได้แล้วเอาเอามาทำไมอ่ะแล้วเราเอาเอากล้วยไปทำไมอ่ะช่างมันครับผมได้กล้วยมาเราก็ตีบอสต่อนะครับผมอุบาลและผมคิดว่าหากเรายืนรอบอสประมาณสิบนาทีนะมันอาจจะเสียเวลาเกินไปก็เลยมาฟาร์มต่อยันเกาะซอมบี้นะครับผมผู้ชมฮะเพื่อที่จะเอ่อฟาร์ม mastery ด้วยนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเอา bone เพื่อทำเออหมัดมังกร วี ทู ที่เกาะนี้ด้วยนะครับผมก็เลยมาฟาร์มที่นี่นะฮะและหลังจากนั้นบอสเรียวมาก็เกิดอีกครั้งครับผมฮะผมบอกแล้วผู้ชมฮะพอมีผลพาปุ๊บเราฟาร์มสบายเลยผู้ชมฮะอันนี้มันนับว่าเป็นบอสด้วยไหมผู้ชมถ้านับว่าเป็นบอสด้วยผมจะได้เออลองเอาผลปีศาจนะครับผมฮะผลอื่นที่ไม่ใช่ผลพระมาสู้กับบอสเรียวมะดูนะครับผมฮะหรือใครอยากโหวตผลอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมฮะแต่ผมอยากลองผลแปลกๆแล้วก็โสกังดูผู้ชมฮะหรือว่าเอาผลอันนี้ผู้ชมฮะผลเออบาร์กี้เพราะว่ามันไม่รับ damage ดาบหรือว่าอันนี้อาจจะรับก็ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมผู้ชมอ่ะไปค่อยลองดูกันแล้วกันมา มาใกล้ตายอุ๊ยเรียบร้อยครับผมได้เออมาห้ามาสนะครับผมจนในท้ายที่สุดโปก็มาแย่งบอสเราแล้วอยู่ๆผลปีศาจก็ spawn ออกมานั่นเองครับแล้วผมก็ไปหาผลกับชายหน้าแปลกที่ติดเรือเรามาด้วยนะครับผมผู้ชมฮะไม่รู้เป็นใครเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ฆ่าเราอาจจะเป็น เอฟ ซี ก็เป็นได้อ่ะเรามาดูกันซิว่าเป็นผลอะไรนะครับผมผล โอเคครับผมดูเหมือนว่าจะเป็นเอ่อผลของบรูคนะครับผมเอาไหมไอ้หน้าแปลก <laughs> ชายหน้าแปลกเอาไหมแต่ดูเหมือนว่าที่นี่บิ๊กมัมจะเกิดด้วยนะครับผมบิ๊กมัมบิ๊กมัมฉันมาแล้ว <laughs> บิ๊กมัมนอนเล่นเอากูตีเฮ้ยมันใกล้ตายแล้วนี่กูจะได้ เอ็ก พี ป่ะวะ ผมจะฟาร์มมาร์ทด้วยดิ เรียบร้อยครับผม โป โปมึงมา มึงมายันนี่เลยเหรอ มึงมายันนี่เลยเหรอโป และด้วยความจำใจก็เลยต้องตัดสินใจย้ายห้องนั่นเองครับผมฮะ แล้วเราก็ได้เจอคนสุ่มผลด้วยสูตรแปลกๆ ทำอะไรอ่ะ นายทำอะไรอ่ะ เขากดทับ E อย่าบอกอ่ะเป็นสูตรสุ่มผลเหรอ ลองมั่งไหมทับ E แล้วมันอะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะอ่ะลองดูเผื่อกูพลาดอะไรไป ลองดูนะครับผม ทับ E เดี๋ยวใช่เหรอ มึงสุ่มผลได้ผลนี้จริงเหรอ ทับ E อะนะ ถามจริง อะไรวะ เฮ้ยอย่าบอกนะเป็นสูตรใหม่ที่เราไม่รู้ผู้ชมครับผม พิมพ์ทับ E แล้วก็สุ่มผลจะได้อันนี้เหรอ เฮ้ย เล่นเล่นนะ How ทำไงหรือว่าไม่ได้แค่พิมพ์คุณผู้ชมครับผมฮะ ถามจริงเหอะทับ E โอเค ขอบคุณมาก ผู้ชมครับ เราจะมาลองดูกันนะครับผมผู้ชมฮะ โอเคครับผม ทับ E นะฮะ แล้วก็ทำการสุ่มใช่ไหม ลองสุ่มดู โอเค มึงโกหกกูปะเนี่ย นายโกหก ผมว่ามันโกหก มันจะมีสูตรสุ่มจริงดิ อ่าอันนี้ทับ E ครับผม Legendary Fruit อ่ะลองสิ เองสุ่มก่อนเลย ไอ้เงือก เงือกสุ่ม มาทับ E นะครับผม สุ่มเลยละกันผู้ชมฮะ เผื่อมันฟลุกได้จริงนะครับผม เอาไลท์นะฮะ มา Random Fruit Buy นะครับผม เรียบร้อย ผลโสกัง <laughs> ผล smoke แม่งหลอกกู อ๋อให้พิมพ์ห้าครั้งนะครับผมเมื่อกี้ผมพิมพ์แค่แค่ครั้งเดียวทับ E ไม่น่าใช่ ไอ้นี่แม่งปั่นกูแล้วนายมีผลโซแล้วแล้วมึงรู้ได้ไงกูมีผลโซแล้วกูใช้ผลพระอยู่นะ ตอนนี้มันดูได้ว่าผมมีผลอะไรผู้ชมครับผมมีผลเออโซอยู่ในหีบนะครับผมโอ้โหสุ่มแก้มือไม่ได้ว่าต้องรออีกสองชั่วโมงนะครับผมผู้ชมฮะเซ็งจัดนะครับผมไม่รู้มาต้องห้าครั้งนะครับผมใครที่ไปลองดูสูตรนี้ก็ถ้าได้แล้วบอกผมบ้างนะครับผมฮะ You don't have ใช่ ฉันไม่สามารถสุ่มได้ตอนนี้อ่ะ add ฉันถ้าเกิดนายสุ่มแล้วโอเคครับผมต้อง add ไปสินะ ได้ add ก็ add นะครับผมฮะ แล้วอย่าลืมบอกฉันด้วยว่านายได้ผลอะไร นี่กูต้องบอกมึงด้วยเหรอ โอเค ถ้าเกิดได้ผล rare ฉันบอกนายก็แล้วกันนะ และหลังจากนั้นเราก็ไปฟาร์ม mastery ในส่วนของเออหมัดมังกรต่อครับผมซึ่งผมบอกเลย พอพอมาตีคาวิดิสโดยใช้ผลพระ ผมไม่ตายสักรอบครับผมฮะ คิดถึงคลิปที่แล้วก่อนๆก็คือแม่งโสงอมของจริงฮะ มีผลพระคืออะไรก็ง่ายขึ้นมาก แต่เพราะมันง่ายเกินไปเราเลยต้องเปลี่ยนผลยังไงล่ะ โอเคครับผมผมคิดว่าเออตอนนี้ก็ประมาณตีสองได้แล้วนะครับผมซึ่งผมตีไปประมาณนี่นะฮะผู้ชม quest ตอนนี้ยังไม่เกิดนะครับผมอ่ะแต่ว่าที่ผมตีไปทั้งหมดของวันนี้ก็คือ สิบห้า ตัวซึ่งเยอะมากนะผมตีกันนานมากต้องรอต้องอะไรผมคิดว่าถ้าเกิดวันนี้รอให้ครบ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ ตัวคงจะไม่เสร็จอย่างแน่นอนเพราะงั้นแล้วเราไปฟาร์มยันเกาะเออปราสาทดีกว่านะครับผมมันจะได้แบบเออไม่เสียเวลากับการรออะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมผมว่าถ้าเกิดมาทำเรื่อยๆดีกว่าไอ้ดาบนี้นะฮะเอาง่ายเลยคือมันนานเกินไปนะครับผมผู้ชมฮะเดี๋ยวจะไม่ได้ไปคลิปอื่นกว่าจะลงคลิปแต่ทีมันน่าจะช้าน่าดูแล้วก็เลยแบบอ่ะลองเรียบเรียงความสำคัญก็คือไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่าและถึงเวลาที่เราต้องไปฟาร์มเวลและฟาร์มมาแบบจริงจังสักทีที่เกาะเออเรือนะครับผมแล้วเราก็โดนผีหลอกที่เกาะนี้ฮะอันนี้กลางคืนพอดีครับผมเห็นว่ามันสามารถขอพรได้ใช่ไหมถ้าโชคดีได้ที่เสกแอดมินนะครับผมฮะโอเคมาอุ๊ย อู้เนี่ยโครงกระดูกก็ง่วงเป็นอย่างนั้นหรือฮะ นายแอบหลับใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> ทุกคนเห็นฉันก็เห็น <laughs> แอบหลับใช่ไหมมามาขอพรหน่อยละกันนะครับผมผู้ชมฮะ มาครับผมขอเสกแอดมินเถิดนะครับผมโอ้โอ้โอ้ยตัวที่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรอะผีหลอกผีหลอกเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรอะมึงมาได้ไงอะเฮ้ยผีหลอกกูเยื่อมันมาจากไหนอย่าบอกมันมาจากหลุมศพนะ โอเคครับผมเยี่ยแล้วกูอยู่คนเดียว ตีสองตีสาม my god แม่ผู้ชมครับผมฮะเฮียนจริงๆครับผมฮะคืออยู่คนเดียวในเซิร์ฟวีแล้วมาเจออะไรอย่างนี้คือเยี่ยหลอนจริงนะครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเค <laughs> แล้วเป็นตัวอะไรวะพี่ป๋องครับหน้าที่แห่งนี้อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้นะครับผมมันคือตัวอะไรก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผมผู้ชมฮะแต่ว่ามันตีได้แล้วผู้ชมฮะเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ผมได้แค่เวลเองนะครับผมและซึ่งตอนนี้ผมเวลสี่ร้อยแล้วนะครับผมผู้ชมฮะในส่วนของ mastery หมัดมังกรนั่นเองซึ่งถามว่าทำไมผมมาถึงมาอยู่ที่โลกเอ่อโลกสองครับผมเพราะว่าเออผมตามเซนเซมาแล้วก็เซนเซแม่งอยู่ตรงนี้พอดีมันก็เลย warp มาโลกสองนะครับผมฮะตอนนี้เซนเซก็น่าจะ เอ เอฟ เค อยู่ครับผมโคตรเศร้าแล้วอยู่ๆบอสเรือผีก็เกิดโอเคครับผมบอสเกิดครับเราระหว่างที่เซนเซของเรานั้นนะครับผมไปไหนก็ไม่รู้นะผมน่าจะหลุดนะครับผมเราก็ไปตีบอสเอ้ยใครตามเรามาวะเนี่ยผู้ชมฮะผมอะไรไม่รู้ผม เอฟ ซี ปะเนี่ย เอฟ ซี อีกแล้วเลยเราไปตีบอสเรือผีกันก่อนมานะครับผมฮะผู้ชมไปและหลังจากนั้นเราขับเรือมุ่งหน้าไปตีบอสเรือผีแบบ alone คนเดียวนั่นเองครับผมแต่ดูเหมือนว่าวันนี้ครับผมฮะเมื่อเรามาโลกสองโชคจะเข้าข้างเราแบบสุดๆครับผมเพราะว่าสิ่งที่มัน drop มาจากบอสเรือนั้นก็คือ ใกล้ตาย ใกล้ตาย อุ้ยขึ้นโคตรเยอะเรียบร้อยครับผมฮะตอนนี้เว้ย ผู้ชม เรามีของ drop ว้าว เอฟ ซี ตัวน้อย <laughs> ไอตัวน้อยดูนี่ฉันได้อันนี้ด้วยแหละผู้ชม เนี่ยผู้ชมฮะเห็นไหมพอเราไม่ตั้งใจตีแม่งเสือกได้คุณผู้ชมคิดว่าไงวะวิธีทำเผ่ากุลก็คือต้องหาไฟนรกใช่ไหมฮะเมื่อกี้เราได้มาแล้วนะครับผมแล้วก็ไปที่ห้องครัวโอเคไปห้องครัวแล้วเราก็ต้องเสียหนึ่งร้อย ectoplasm นะครับผมฮะ โคตรแพงโอเคครับผมไม่รู้เรามีพอหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปดูแล้วกันนะผมแต่อย่างหนึ่งคือเราก็ต้องทำ วี สาม ถูกไหมฮะผู้ชมฮะถ้าเกิดได้แบบนี้ไปว่ามันเป็นเป้าหมายหน้าในคลิปหน้าเลยก็ว่าได้นะโอ้โหผู้ชม โคตรยากสำหรับผมเลยผู้ชมฮะดู คิว ห้า player แปลว่าเราต้องไปล่าค่าหัวสินะโอ้กูจะไหวไหมเนี่ยยากแน่ๆเลยว่ะคุณผู้ชมฮะคลิปหน้าอ่ะตรงนี้แม้ห้องครัวนะครับผมน่าจะ เอ บี ซี คนนี้ไหมอ่ะลองดูนะครับผม โอเคเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเป็นเผ่ากูแล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดทำ วี สาม ไปว่ารอบหน้าเราจะต้องไปทำเออการ พี วี พี นะครับผมไอ้เหี้ยส่งงอมให้นอนต้องฆ่าห้า player แล้วกูแม่งไม่เก่ง พี วี พี กูจะไหวปะวะผู้ชมแม่ง เอฟ ซี รู้แล้ว เอฟ ซี มีอะไรฮะให้พี่ไอซ์ใหม่ครับจะถามว่าใช่ใช่ไหมฮะใช่หรือเปล่ากูบอกเลย <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่พี่ไอซ์พาน้องกันฟ้าหน่อยครับคืออะไรวะกันฟ้างะน้องกันฟ้านี่คืออะไรลงดันเหรอมาถึงดันไหมอันนี้ผลอะไรอ่ะผลลาวาไหม น่าจะผลลาวานะครับผมโคตรเท่เลย เอฟ ซี เราใช้ผลลาวานะครับผม พี่ไอซ์รอตรงนี้เดี๋ยวผมไปกินหมูกระทะเอาเอา ไปกินหมูกระทะแล้วเกี่ยวอะไรกับกูอะเอาแล้วน้องไปกินหมูกระทะเฉยแล้วแล้วกูต้องรอเหรอเนี่ย <laughs> อะไรวะกูงงงงมากตอนนี้โคตรงงแล้วเราก็กลับไปสู่โลกสามเพื่อทำหมัดมังกรโดยเซนเซบอกว่าหมัดมังกรต้องใช้กระดูกสุ่มของซึ่งต้องสุ่มจนกว่าจะได้ไฟ essence อะไรสักอย่างสุ่มได้แล้วไปคุยกับ เอ็น พี ซี บนล้อใหญ่ๆอันด้านบนขวาบนเกาะผีนั่นแหละโอเคครับผมถือว่าทำไม่ยากทำเองก็ได้มาครับผมเรามีสองร้อยกว่าเราน่าจะได้เลยนะครับผมผู้ชม มาครับผมสองร้อยห้าสิบสี่นะครับผมสุ่มได้สิบครั้งนะฮะโอเค ได้อยู่มาห้าสิบครั้ง โอเคครับผมไม่ได้นะครับผมได้ตังมานะครับผมครั้งที่สองนะครับผมฟุบ ห้าสิบโบนนะครับผมปั๊บออกมาอุ้ยได้หมวกมา ใส่สิ นี่ฮะผู้ชมน่ารักไหม <laughs> ได้หมวกมานะครับผม เราต้องหาอะไรไฟไฟสักอย่างนะครับผมผู้ชมฮะมาสุ่มต่อ ร้อยห้าสิบแล้วทำตอนนี้ฮะฟุบ รอบนี้ได้เงินม่วงมานะครับผมผู้ชมมาสุ่มต่อ อย่าเกลือนะอย่าเกลือนะ เรียบร้อยเงินม่วงอีกครั้งสุดท้ายครับผม โอ้กูฟาร์มโคตรนานนะเนี่ยจริงๆกว่าจะได้มาแต่ละอะ โอเคครับผมถือว่าวันนี้นะครับผมฮะฟาร์มสูงงอมจริงครับผมมาตีสี่แล้วนอนดีกว่าครับผมไว้ทำคลิปหน้าแล้วกันบ๊ายบายอย่างน้อยเราก็ได้เผ่ากูลมาวะแม่ง